สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอำเภอรัตภูมิค่ะ
ถิ่นดินแดง แหล่งผลไม้ดก น้ำตกเจ้าฟ้า
ภูผามีตำนานประตูผ่านสู่ชายแดน และนี่คือคำขวัญของอำเภอรัตภูมิค่ะ
พี่ด้าครับ ผมมีข้อสงสัยว่าคำว่าภูผามีตำนาน นี้หมายความว่ายังไงเหรอครับ
อ๋อ คำว่าภูผามีตำนาน ภูผาหมายถึงภูเขา จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่า พื้นที่ในอำเภอรัตภูมิจะมีภูเขามากมาย และมีตำนานที่น่าสนใจอย่างมาก
ตำนานนี้หมายความว่าอย่างไรบ้างครับพี่ด้า
อ๋อ เอาเป็นว่าพี่จะพาน้องฟาริสและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปหาคำตอบด้วยกันเกี่ยวกับภูผามีตำนาน
งั้นเราไปกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนายกิตินัทจันทราโชติตำแหน่งปลัดอำเภอรัตภูมิค่ะ จากคำขวัญของอำเภอรัตภูมิเกี่ยวว่าภูผามีตำนาน มีตำนานอย่างไรคะ และมีความสำคัญของกับอำเภอรัตภูมิอย่างไรคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบ สวัสดีนะครับทุกท่านก่อนนะครับผมนายกิตินัทจันทรโชติครับตำแหน่งปลัดอำเภอครับรับผิดชอบงานสำนักงานอำเภอรัตภูมิวันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากรนะครับให้ความรู้น้องๆนะครับก็อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาของเรานะครับมีประวัติความเป็นมาที่ยาวยาวนานมากๆเลยนะฮะโดยก่อนหน้านี้นะมีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำนะครับก็มีการเอ่อ เอ่อเป็นสมัยยุคหินใหม่นะครับมีการค้นพบหลักฐานประวัติศาสตร์เนี่ยที่บริเวณภายในถ้ำและก็ในเพิงเพิงหินบริเวณทางทิศเหนือของเขาลักเกียรตินะครับตำบลกำแพงเพชรมีการค้นพบที่ค้นพบเนี่ยก็จะมีการค้นพบในส่วนของเครื่องปั้นดินเผาลาย ธาตุธาตุเชือกแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาแบบสามขาแล้วก็ในส่วนของ ขวานหิน ขวานหินขัดนะครับแล้วก็กระกระดูกมนุษย์แล้วก็กระดูก สัตว์โบราณนะครับซึ่งจากหลักฐานดังกล่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าอำเภอรัตภูมิของเราเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่ของมนุษย์ ถ้ำโบราณซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในถ้ำของถ้ำ หินหินปูนนะครับบริเวณอำเภอรัตภูมิไปจนถึง จังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานประมาณกว่า หกพัน ปีนะครับแล้วก็นอกนอกจากความเป็นมาในอดีตแล้วเนี่ยยังมีคำบอกบอกเล่าเป็นบทบทกลอนคำกลอนโบราณด้วยนะครับซึ่งจากการ บอกเล่าของร้อยตำรวจเอกเยื้องสมทวินนะครับท่านเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอำเภอ รัตภูมิครับผมก็จะจะมีเนื้อความบทบทกลอนดังต่อไปนี้ครับ
จะกล่าวถึงตำนานปู่ป้าบ้านเราตั้งแต่ครั้งเก่าคนเต้าเขาเล่าไว้ฟัง เรื่องพี่น้องรวมทองตั้งรักตั้งจังอุทาหรณ์ซ้อนหลุนลัง ถึงความเป็นมา เต้าจังโลนมีเมียงามเจิดจะเล่าชื่อการดานงเยา เก้ากูว่า มีบุตรสามองค์ทรงลักษณะชื่อว่าเขาจุมปา เป็นพี่ชาย ตั้งแต่นั้นมาสาวนางงามชื่อเจ้าเขาตกน้ำ งามเจิดใจ มีบุตรสุดทองเป็นน้องชาย จังใจร้ายชื่อเขารังเกียจจบเบียดเสียดไอ้ต้องแคน ที่ปีพลัดลงในคงคารู้ไปถึงบิดา เขาคงจะโกรธแน่น ถูกกับลายให้ไปอยู่กับควรหัวแว่นไฟควรรู้รู้เรื่อง ว่าเจ้ามีแฟนไหม เป็นเรื่องจริงหรือโลกเอาไปบอกควรอินเล็กไฟ อรัตภูมิดินแดนใหญ่ มีตำนานรัตภูมิดินแดนใหญ่ มีตำนาน
จากข้อสงสัยในตำนานภูผามีตำนานของอำเภอรัตภูมิ เราก็ได้แก้ข้อสงสัยแล้ว ในวันนี้หนูตัวแทนโรงเรียนวัดทุ่งคา ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากร
ครับผม
ที่ให้ความรู้ในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ
การจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนำเอาประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี และทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นมาเป็นสื่อในการเรียนรู้ ซึ่งจะศึกษาเรื่องตำนานภูผามีตำนาน ตำนานพื้นเมืองของอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา และสิ่งสำคัญในการถอดบทเรียนครั้งนี้ นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เกิดความคิดสร้างสรรค์สู่การถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตนเอง และเหนือสิ่งอื่นใด นักเรียนเกิดความรักหวงแหน และภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ที่เรียกว่าบ้านเกิด
จากภูผามีตำนาน สู่เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีลมหายใจ
ผ่านการเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่ สืบสานอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน
เรื่องราวในวันนี้จะถูกกล่าวขานในวันหน้า
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งคาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ